เช้านี้ที่ปากนครครับ วันนี้พบกับ การพ่นยาพ่นปุ๋ยโดยการใช้โดรนทางการเกษตรนะครับ สนใจก็เลยแวะ สอบถาม ทางผู้ให้บริการ นะครับ ก็ได้ข้อมูลพอสมควร ฟังจาก ปากของผู้ให้บริการเขาเองดีกว่านะครับ ที่จะ เผื่อมีใครสนใจที่จะเรียกใช้บริการครับ เผื่อมีใครสนใจติดต่อได้ชื่อคุณอะไรครับ
เอ่ออดุลครับ
ชื่ออดุล
โดรนการเกษตรนครศรีธรรมราชครับศูนย์เก้าเจ็ดสองแปดเจ็ดสามสามห้าสี่ครับ
ครับผม ครับผม
ครับผม
ไร่ละ
นาข้าวไร่ละหนึ่งร้อยครับ
ครับหนึ่งร้อยบาท
ครับผม
นะครับ รับอย่างน้อยที่สุดเท่าไหร่กี่ไร่หรือไม่มีจำกัด
ไม่ไม่มีไม่มีขั้นต่ำครับ
ไม่มีขั้นต่ำ
หนึ่งไร่สองไร่ห้าไร่สิบไร่ยันแปลงขนาดใหญ่เราก็ไปก็ไปครับ
ได้ได้ ติดต่อล่วงหน้ากี่วัน
สองวันถึงสามวันฮะผมจะได้วางแผนในการบินให้ถูกครับ
สองวันสามวัน ครับผม
ครับผม
ครับผมขอบคุณ
มีนาข้าวสวนทุเรียนสวนส้มโอที่เป็นสวนพืชผลนะคะ
ครับ ครับ
รับหมดค่ะ
ได้เลยได้เลยยินดีที่จะเอาไปบอกต่อยินดีจะไปบอกต่อครับ ครับผมครับผมทีมงานพร้อมมาก ใช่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 
ต้องเป็นตัวรับใช้ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาทำในการก่อน
ใช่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 
แล้วมันก็จะปลอดภัยขึ้น
ใช่
ชีวิตคนทำไร่ทำนาก็จะ
ใช่ใช่
จะยาวขึ้นหน่อยนึงไม่ต้องไปเผชิญกับสารเคมีเยอะเลยครับ
ใช่ ใช่ใช่ คือ ปรับตัวเข้ากับยุคสมัยแล้ว ยังยังจุดจอด